สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพาพี่น้องนะครับท่านผู้ชมไป รับรู้เรียนรู้นะครับ วิธีการคำนวณ ค่าเที่ยวของรถบรรทุกนะครับ หรือของรถนะครับ ในแต่ละเที่ยวโดยคร่าวๆนะครับ ไม่ละเอียดมากนะฮะ นะฮะ วิธีการคำนวณแบบ พื้นๆนะครับ แบบบ้านๆนะฮะ ที่แบบไม่ให้เราเข้าเนื้อนะฮะ นะครับ สมมติว่าถ้าเรามีรถอยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถรู้นะครับว่าว่ารถคันที่เราขับ หรือรถของเราเองนะฮะ เราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าลิตรหนึ่งนะครับ จะวิ่งได้กี่กิโลนะฮะ ลิตรน้ำมันลิตรหนึ่งวิ่งได้กี่กิโลนะฮะ เราจะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราจะคำนวณค่า ขนส่งยังไงนะฮะ สมมติว่ามีคนมาจ้างเหมานะฮะ ให้เราไปส่งสินค้านะครับ สมมุติว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่ โคราชนะฮะ อยู่ที่โคราช และมีคนมา จ้างมาเหมานะฮะ ให้เราไปส่งของที่ ขอนแก่นนะครับ นะฮะ เราก็จะ เราก็เราก็เช็คจาก Google เราก็ได้นะฮะ ว่าระยะทางโคราชไปขอนแก่น กี่กิโลนะฮะ แล้วก็ จากนั้นนะครับเราก็ คูณระยะทางไปกลับนะฮะ สมมุติว่าจากนี้ไปขอนแก่นสองร้อยโลนะฮะ ไปกลับก็เป็นสี่ร้อยนะฮะ เราก็เอาสี่ร้อยกิโลนะฮะ มา เป็นตัวตั้งนะฮะ แล้วก็หารด้วย รถเอออัตราการกินน้ำมันนะฮะ สมมุติว่าลิตรหนึ่งวิ่งได้อยู่สี่กิโลนะฮะ เราก็เอาสี่ร้อย หารด้วยสี่นะครับ สี่ร้อยหารสี่ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นก็เอาหนึ่งร้อยนะฮะ ไปคูณกับ ราคาน้ำมันณตอนนั้นนะฮะ สมมุติว่าตอนนั้นตอนที่เรา จะวิ่งงานนะฮะ ราคาน้ำมันอยู่ที่สามสิบบาทต่อลิตร นะ เราก็เอาหนึ่งร้อย คูณด้วยสามสิบนะฮะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ สามพันนะฮะ นะเราก็จะรู้ทันทีนะฮะ ว่าเที่ยวนั้นใช้น้ำมันอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเที่ยว นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็บวกค่าแรงเข้าไปนะฮะ แล้วก็ค่าเสียเวลา นะฮะ สมมุติว่าเราเดินทางไปกลับ ไปกลับใช้เวลาวันหนึ่งนะฮะ ก็ตกไปค่าแรงก็ตีไป เท่าไหร่สี่สามสี่ร้อยแล้วแต่เราจะคำนวณเข้าไปนะฮะ สมมติว่าค่าแรงอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะฮะ แล้วก็ค่า ค่ารถนะฮะ แล้วก็บวกเข้าไปนะฮะ เราจะเอาเท่าไหร่นะกำไรเท่าไหร่ นะฮะ ที่เราอยู่ได้นะครับ นะแล้วก็บวกเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็น สามพัน บวกกับห้าร้อยแล้วก็บวกกับ ค่ารถค่าเสียเวลานะฮะ ก็บวกเข้าไป นะเราก็จะ ได้ทันทีนะครับว่าเที่ยวนั้นเราต้อง เป็นเที่ยวละกี่บาทนะครับ นะฮะที่แน่เราจะรู้อยู่แล้วครับว่าค่าน้ำมัน เราเป็นเท่านี้เท่านี้นะฮะอย่างน้อยๆเราก็ไม่เข้าเนื้อนะฮะในเรื่องของค่าน้ำมัน นะค่าแรงเราก็ได้แล้วนะเหลือแต่ค่ารถนะฮะแล้วก็ค่าเสียเวลานะครับ นั่นแหละเราจะต้องบวกเท่าไหร่นะฮะเราก็คิดเอาเองนะฮะ นะครับ อาจจะสมมติว่าวันหนึ่งนะครับ ในรถบรรทุกคันคันหนึ่งนะครับเวลาทำงานปุ๊บ ต้นทุนขั้นต่ำต่อวัน สมมติอยู่ที่วันละเท่าไหร่ สองพัน นะฮะแล้วก็บวก สองพัน เข้าไป นะฮะ ก็จะเป็น สามพัน บวก ห้าร้อย แล้วก็บวก สองพัน นะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็บวกค่าอย่างอื่นเข้าไปนะฮะ แล้วแต่เราจะบวกเข้าไปนะครับ นะฮะ นะฮะก็เราก็จะรู้ทันทีนะครับว่าเที่ยวนี้เราได้กำไรเท่านี้เท่านี้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการโดยคร่าวๆนะฮะ ไม่ละเอียดมากนะครับแต่ว่าก็จะเป็นไกด์นะฮะเป็น เป็นตัว เป็นตัวชี้ให้เรารู้นะครับว่าต้นทุน ต่อเที่ยวนะครับเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะแล้วเราได้กำไรต่อเที่ยวเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ก็ สามารถนำหลักการและวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้นะฮะ กับไอ อย่างอื่นได้นะฮะสมมุติว่าอย่างพวกเทรลลงเทรลเลอร์อะไรพวกนี้นะฮะ นะฮะเทรลเลอร์ก็จะกินน้ำมันมากขึ้นนะฮะเนื่องจาก แบกน้ำหนักได้เยอะกว่านะฮะ กระบะก็จะ ลิตรหนึ่งอาจจะวิ่งได้อยู่สิบโลนะฮะหรือ แปดเก้า โลก็แล้วแต่ รถของแต่ละคันนะฮะ เราอาจจะเอาหลักการนี้เป็น ประยุกต์ใช้ก็ได้นะฮะ นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะในคลิปนี้นะฮะ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เป็นการ ชี้นะครับชี้แนะ หรือเป็น วิธีการคำนวณต้นทุนค่าน้ำมันหรือค่าขนส่ง ในแต่ละเที่ยว นะฮะว่า ควรจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับโดยคร่าวๆไม่ละเอียดมากนะฮะ พอเป็นแนวทางนะครับ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้หากมีประโยชน์นะครับก็ ฝากรบกวนท่านผู้ชมนะครับช่วยกดติดตาม กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ